อันนี้เราจะมาตรวจโควิดก่อนนะก่อนกลับบ้านนี่คนเต็มเลย ตรงตรงนี้เรียกอะไรนะสนามกีฬานะ
ตาย ลานกีฬาลานกีฬาพัด
ลานกีฬาพัฒน์ ที่แถวพญาไทนี่แหละ ก่อนกลับบ้านก็จะมาตรวจโควิดก่อนเดี๋ยวมีปัญหาเนาะ มีบงมีใบก่อน แต่ผมมั่นใจกูกูไม่เป็นหรอกบอกตรงไม่ไม่น่าไม่น่าเป็นนะมานั่งรถกับหมวกแดงมาสามสี่คน ไม่รู้จะยังไงทำท่าปวดหัวแต่คงไม่มีอะไรหรอกนะ ตรวจกับน้องฟ้าก่อนตรวจฟรี ถ้าใคร
แต่ว่าต้องจองคิว
แต่ว่าเราจองจองคิวในแอปนะถ้าใครอยากตรวจนะมาตรวจได้ตรวจฟรีถ้าเดินทางไปไหนอ่ะ
ไม่ต้องไปรอไม่ต้องไปรอถึงเที่ยงคืน
ไม่ต้องไปรอให้เสียตังค์เสียเงินเสียทองนะครับบอกไว้ก่อน คนใจเยอะๆหน่อย ดูดูบรรยากาศเห็นไหม คนเต็มเลย จ้าเดี๋ยวก่อนนี่
คือจองคิวแล้ว
จองคิวไว้แล้วครับ
ถ่ายบัตรประชาชนสองใบค่ะ
อ๋อถ่ายตรงไหนได้อะครับป๋า
ฝั่งนู้นนะครับ
ฝั่งนู้นนะโอเคโอเค ต้องถ่ายบัตรประชาชนก่อนสองใบ อืมลืมถ่ายมา
ถ่ายตรงไหนวะ
แล้วไงเขาชี้ไปฝั่งเซเว่นโน่นนะหนูเดี๋ยวเราไปดูเอา หนึ่งข้างฝั่งนู้น อ่าเป็นหนูทดลองยาก่อนแล้วใครมาอยากมาตรวจฟรีตรวจอะไรเนี่ยต้องถ่ายบัตรประชาชนสองใบนะเขาจะมียืนยันหลักฐานใน ในอ่า คอมในอะไรพวกเนี้ย ว่าเราอยู่ตรวจแล้วเราไม่เป็น มีหนังสือออกให้เดินสามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้ โอเค โอ้จะรีวิวแค่นี้เก็บไว้เป็นความทรงจำทุกครั้งใน YouTube บอกเลย วิ่ง โอเคสวัสดีครับ